การแข่งขันรอบ Group Stage ของ APAC Predator League 2024 ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ เรียกว่าหักปากกาเซียนกันพอสมควรเลยแหละครับ ถือว่าเหนือความคาดหมายมากๆในหลายๆคู่เลย ไม่ว่าจะเป็นความเดือดของ No Salary Peak ครับจากประเทศอินเดีย ที่เรียกได้ว่าแสดงศักยภาพออกมาสมกับการเป็นการแข่งขันที่แขวนชะตานักแข่งของพวกเขาไว้บนเส้นด้าย หรือความโหดเหี้ยมของทีมแฟลตจากเวียดนามที่ผมเกริ่นไว้แล้วนะครับ นี่คือทีมของจริงเลยนะฮะ แต่สิ่งที่ช็อกมากที่สุดก็คงไม่พ้น performance ของทีมไทยเราอย่างทีม NKT ครับ ที่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าฟอร์ม drop แบบมหาศาลอย่างมาก จนเกือบจะแพ้ทีมจากบังคลาเทศนะครับ x c e l Esport ที่พวกเขาเป็นทีมไม่ได้มีสถิติที่ดีนะครับ แล้วก็ห่างชั้นจากทีม NKT พอสมควรเลย การแข่งขันครั้งนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างในคลิปนี้ผม VCFX จะมาสรุปผลการแข่งขันรอบ Group Stage ทั้งหมดของ APAC Predator League 2024 กันครับ และเช่นเคยฝากกดไลค์กด sub ช่องของเราด้วยนะครับ ช่วยให้เราเติบโตนั่นเอง แล้วก็ด้วยที่คลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่เร่งนิดนึงนะ เพราะผมอยากให้เสร็จก่อนวันพรุ่งนี้ที่จะเป็นการแข่งขันรอบเพลย์ออฟตั้งแต่เช้าเลยนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการพูดแบบสดๆไปเลยนะครับ ถ้ามันตะกุกตะกักหน่อยก็ต้องขออภัยล่วงหน้าไว้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะสรุปไปทีละกลุ่มเลยนะครับก็คือเริ่มจากกลุ่ม A ก่อนละกัน กลุ่ม A เนี่ยผมไม่ได้นั่งดูแข่งสักเท่าไหร่นะฮะ เราได้ดูแค่ Nuclear GC นะครับแต่มาไล่สกอร์ก่อนเลยนะ คู่แรกFast Gaming ปะทะกับ Oasis Gaming นะครับ ผลปรากฏเป็น Fast Gaming ชนะไป 13-10 คู่ถัดไปนะครับ Antic ปะทะกับ Nuclear GC คู่นี้เราได้ดูกันนะครับ มันชัดเจนเลยว่า Nuclear GC เนี่ยเป็นที่เป็นทีมหญิงล้วนเนี่ย มันมีจังหวะที่ช้ากว่าทีม Antic อย่างชัดเจนมาก ๆ เลยครับผมนะ และก็จบที่สกอร์ 13-2 ครับคู่ต่อไปนะครับ Nuclear GC ปะทะกับ Fast Gaming อันนี้สกอร์ออกมาค่อนข้างน่าสนใจก็คือ 10-13 นะครับ ก็ถือว่าถ้าเทียบกับแมตช์แรกที่ Fab Gaming เจอกับ Oasis Gaming เนี่ยในสกอร์เท่ากันเนี่ยอาจจะสามารถเทียบได้ว่าทักษะเท่ากันหรือเปล่า แต่เดี๋ยวผมจะสรุปโดยรวมอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากพูดสกอร์หมดแล้วเนาะมาที่คู่ถัดไป Oasis Gaming ปะทะกับ Antic นะฮะ อันนี้คือคู่ที่วัดว่า Antic เนี่ยจะได้ไปต่อหรือเปล่า ถ้า Antic ชนะเนี่ยก็สามารถไปวัดกับ Fab Gaming ในคู่ถัดไป ถ้าชนะก็โอกาสเข้ารอบสูง แต่ผลปรากฏออกมาว่า Oasis Gaming เอาชนะ Antic Esport ไปได้ 13-11 เฉือนเอาชนะไปได้ทำให้ดับฝัน Antic Esport ในการเข้ารอบครับ คู่ถัดไปนี่ก็เป็น Antic กับ Fab Gaming ด้วยที่Fab Gaming เนี่ยถ้าชนะคู่นี้ก็คือตัดสิทธิ์ Oasis ในการมาท้าดวลเพื่อชิงสล็อตที่ 1 นะครับ ก็เลยใส่เต็มที่นะฮะ เอาชนะ Antic Esport ไปได้ 13-7 แล้วก็ดับฝัน Oasis Gaming นะครับ ไม่ได้ไปต่อในคู่สุดท้ายที่เขาก็ชนะ Nuclear GC อย่างไม่ยากเย็นนัก 13-5 นะครับ โดยที่เมื่อวานเนี่ยเราไม่ได้ไปดูการแข่งขันคู่นี้นะครับ ได้ดูแค่รอบเดียวผมเลยไปดูเพิ่มเติมมา แล้วก็ไปดูการเล่นของ Fab Gaming ที่เป็นทีมตัวแทนในกลุ่ม A เนี่ย ผมบอกเลยว่า Fab Gaming มีสไตล์การเล่นที่ค่อนข้างรัดกุมและก็เล่นตามทฤษฎีอย่างมากเลย Fab Gaming มีสไตล์การเล่นที่ค่อนข้างช้าครับ มีรูปแบบขั้นตอนที่ชัดเจน มีการคุยแผนค่อยๆย่องเก็บข้อมูล ส่งคนนู้นไปวางตรงนู้นส่งคนนู้นไปวางตรงนี้พยายามเล่นยึด position เป็นหมากสูตรสำเร็จของการเล่น Valorant แบบทฤษฎีเลยครับ แต่สิ่งที่ Fast Gaming ทำได้ดีเลยนั่นคือ Execution ของเขาเนี่ยค่อนข้างเป๊ะเลยครับ จังหวะถ้าเมื่อ run แล้วเนี่ยแทบไม่พลาดเลย ถ้าทุกอย่างเงื่อนไข อะไรก็แล้วแต่เข้าไปในทางของ Flash Gaming เมื่อไหร่เขาพร้อมที่จะลุยทันทีครับ พูดง่ายๆก็คือเป็นทีมที่เล่นแผนได้ดีมากๆ แต่สิ่งที่เป็นข้อด้อยที่ผมสังเกตเห็นจากการไปย้อนดูเนี่ย Flash Gaming มีด้วยที่เขาเล่นแบบทฤษฎีจ๋าทำให้ถ้าเกิดว่ามันมีตัวแปรอะไรที่หลุดไป หรือว่าโดนอีกฝั่งเล่นจังหวะใส่อย่างเกมที่เจอกับ Oasis Gaming เนี่ย Flash Gaming รับมือได้ค่อนข้างลำบาก คือในเกม Oasis Gaming เนี่ยครับ Flash ปะทะกับ Oasis Gaming เนี่ย Oasis Gaming คุมเกมได้อยู่เลยนะ แต่ Oasis ก็คือ Oasis อย่างที่เราเคยเห็นไปใน ESL Clash of Nation พวกเขาด้อยเรื่องความนิ่ง และความนิ่งนั่นแหละครับ ที่ทำให้ Oasis ล้มไปและ Flash Gaming ที่นิ่งกว่าก็สามารถเอาชนะเขาไปได้นะครับในเกมที่เจอกัน แล้วก็ส่งให้ Flash Gaming เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มนะก็ต้องจับตาดูนะครับ ถือว่าเป็นทีมที่มาตรฐาน แต่ถ้าพูดถึง skill ceiling ของเขาอะยังน่าเป็นห่วงอยู่เมื่อเทียบกับทีมอื่นๆ ในกลุ่มอื่นๆ นั่นเอง มาที่กลุ่ม B กันนะครับผมก็จะเป็นกลุ่มที่ผมตีไว้เป็นทีมแฟตแล้วก็เป็นทีมแฟตจริงๆ ที่สามารถคว้าอันดับหนึ่งและเข้าเพลย์ออฟได้นะครับ เดี๋ยวเรามา run score กันดีกว่านะคู่แรกเนี่ยเป็นการเจอกันระหว่างทีมแฟตกับ RNKKO Esport นะเดี๋ยวผมขอเรียกแค่ลังโกะแล้วกันนะ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่าแต่ขอเรียกลังโกะเลยอ่ะมันจะได้ออกเสียงง่ายนะครับคู่แรกนะครับลังโกะปะทะกับแฟตนะครับผมผลปรากฏมาเป็นแฟตชนะไป 13-9 นะก็ถือว่าเป็นคู่ที่สูสีนะครับผม แต่คู่ถัดไปครับอาร์ทีมจากอินโดนีเซียนี่คือผมไม่ได้จับตามองทีมนี้เลยแต่ผลออกมาสู้กับOblivion Force จากฮ่องกง 13-1ฮะคือ dominate stomp มากๆเลยคู่นี้นะครับผม ยิ่งตอกย้ำความโหดของอาร์ทีมชัดเจน แล้วมันทำให้ผมอยากจะดูคู่ทีมแฟตแล้วก็อาร์ทีมแล้วก็เป็นหนึ่งในคู่ที่ผมหยิบมาดูใน Watch Party เมื่อวานนะครับคู่ถัดไปเป็น Oblivion Force เจอกับ Lango Esport นะครับ ก็ผลปรากฏออกมาว่า 13-4 ครับ Oblivion Force ชนะไปได้ แต่คู่ถัดไปเนี่ยนะครับที่ผมบอกเลยว่าโคตรเดือดครับ การเจอกันของทีมแฟตและ Arf Team นะฮะเวียดนามปะทะกับอินโดนีเซีย เดือดมากๆครับ ผลก็ออกมา 13-11 แต่ Arf Team บอกเลยว่าช่วงต้นนะช่วงครึ่งแรกเนี่ยเขากดทีมแฟตไป3 9-3 เลย คือเกมมันค่อนข้างตึงเครียดมากๆครับผม แต่ทีมแฟตเนี่ยปล่อยมาแบบปล่อยแผนแบบร้อยแผนเลยครับ หลังจากในครึ่งแรกเนี่ยทีมแฟตเป็นฝ่ายป้องกันก่อน แล้วก็โดนทางด้านของฝั่งอาร์ฟทีม บุกแบบบุกกระหน่ำมา 9-3 นะ แต่พอมาเป็นฝั่งบุกพ่อคุณเอ๋ยที่ผมเคยเกริ่นไว้ว่าทีมแฟตเนี่ยเป็นทีมที่เล่น aggressive ที่ มีจังหวะการเล่นที่ดุเดือดในเชิงรุก และมันก็แสดงออกมาให้เห็นจริงๆ ในฝั่งบุกของพวกเขาครับ ทีมแฟตร้อยแผนครับ มีแผนเล่นเยอะมาก ด่านที่พวกเขาได้คือด่าน Split นะครับผม แผนออกมามีทั้งแผนของ DRX แล้วก็มีการส่งแบบตัวล่อแบบเล่นรุนแรงมากเล่นเสี่ยง แต่ทักษะของพวกเขาเพียงพอต่อการรับความเสี่ยงเหล่านั้น และก็ถล่มอาร์ฟทีมในช่วงครึ่งหลังจาก 9-3 ตีมาเป็น 13-11 บอกเลยว่านี่ถ้าคุณไม่ดูคู่นี้ไปย้อนดูกันได้ครับ คือมันไม่ได้มีพากย์ไทยด้วยที่ช่องไทยเขาพากย์แค่กรุ๊ป4อย่างเดียวนะครับ ถ้าใครอยากดูคลิปนี้อยากดูคู่นี้ไปดูย้อนหลังของไลฟ์เรา หรือว่าไปดูย้อนหลังของตัว Official ได้นะครับ บอกเลยว่าสนุกมากๆ คู่ถัดไปนะครับอาร์ฟทีมเจอกับลังโกอีสปอร์ตนะ ก็ผลปรากฏมา 13-3 ก็ stomp กันรัวๆด้วยที่เดิมพันมันไม่เยอะแล้วนะครับ ก็คือมันค่อนข้างชัดเจนว่าทีมแฟดได้ไปแล้ว คู่หลังๆมามันก็เลยแบบล้านลาหน่อยครับ 13-3 13-3 รัวๆนะครับนะทีมแฟดก็ชนะ Oblivion Force ไปได้ด้วย 13-3 เท่ากันเลยนะครับสำหรับกรุ๊ป B มาที่กรุ๊ป C ครับกรุ๊ปนี้คือกรุ๊ปคนไทยเรานะฮะทีม NKT นะผมก็เชียร์ให้ทีม NKT เข้ารอบนะครับคู่เปิดสนามเป็นทีม NKT เจอกับ Boom Esport ผลปรากฏออกมาว่า Boom Esport กระทืบจมเลยครับ 13-5 คือเซอร์ไพรส์อย่างมากเลยทีม NKT ต่อกรอะไรกับ Boom Esport แทบไม่ได้เลยครับ คือจังหวะของพวกเขาหลุดแบบมหาศาลมากๆเลยนะ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่มันเป็นโจ๊กใน commu อยู่พอสมควรคือทีม NKT เนี่ยมักจะเป็นเครื่องเป็นทีมที่เครื่องติดช้า แต่นี่คือเครื่องไม่ติดเลยครับ คือจังหวะหลายๆจังหวะเนี่ยมันชวนโมโหมันเขาเล่นเสี่ยงมากๆ แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่ มันค่อนข้างชัดเจนว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นภายในทีม ไม่ว่าจะเป็นความไม่ฟิตหรือว่าเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ แต่ชัดเจนว่าทีม NKT ไม่เต็มร้อยในคู่แรกเลยครับนะแพ้ที่ 5-13 มาที่คู่ถัดไป เป็นการเจอกันของ s อ e Esport กับ Soul Esport จากฟิลิปปินส์นะ s อ e Esport คือบังคลาเทศ ผลปรากฏออกมาครับ 4-13 ครับ Soul Esport เอาชนะไปได้ ผมไม่ได้ดูคู่นี้นะฮะ แต่พอไปดูสกอร์แล้ว ก็ค่อนข้างตอกย้ำว่าโซนฟิลิปปินส์เนี่ยก็เป็นโซนที่มีการแข่งขันที่บอกดูเดือดมากนะครับ แล้วก็ Soul Esport ก็เป็นหนึ่งในทีมที่เฉิดฉายมากในการแข่งขันคู่นี้นะครับ มาในคู่ถัดไปนี่ก็คือทีม NKT กลับมาอีกครั้งนะครับ มาเจอกับ Soul Esport นะ อันนี้คือตัดสินชะตาเลยว่าทีม NKT จะได้ไปต่อหรือเปล่า ผลปรากฏออกมาว่า Soul Esport เอาชนะไปได้ 13-9 ครับ ผมบอกเลยนะว่าคู่นี้ทีม NKT มันมีจังหวะที่พี่หลุดอยู่พอสมควรแต่เดี๋ยวขอดูข้อมูลประกอบไปแล้วกัน คือคู่นี้มันมีจังหวะหลุดอยู่บ้างนะครับ คือในช่วงแรกเนี่ยทางด้านของ NKT อ่ะบุกไม่เข้าเลยนะ เหมือนกับว่าเครื่องติดช้าอีกแล้วครับ คือจังหวะบุกของพวกเขาหลุดอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ แต่ในช่วงของราวที่ 7 เป็นต้นไปนะครับราวที่ 6 เป็นต้นไปเนี่ยเหมือนได้ win แรกมาปั๊บเนี่ยโมเมนตัมเริ่มเปลี่ยนกลับมาทีม NKT เริ่มเล่นดูดีมากขึ้น เริ่มเล่นเสี่ยงน้อยลง เล่นแบบมาตรฐานมากขึ้น มีทฤษฎีรองรับที่ชัดเจน ดูแล้วผมไม่หงุดหงิด แต่มาครึ่งหลังครับนะครึ่งหลังเนี่ยก็เหมือนจะพยายาม control momentum ได้อยู่ชนะ pistol round มาได้ แต่ไปแพ้ buy round ในราวที่ 2 นะครับ คือราวที่ 14 หลังจากนั้นมาเละเลยครับ เละเลยฮะ สไตล์การเล่นของทีม NKT หลุดเลยฮะ Soul Esport punish ทีม NKT อย่างสาสมครับ แล้วก็ตีสกอร์ขึ้นมาเป็น 13-9 ปิดเกมไปได้ ส่งผลให้ทีม NKT หมดสิทธิ์ในการไปต่อในการแข่งขันครั้งนี้ออกจากการแข่งขันในอันดับที่9ถึง12 ร่วมครับ เป็นอะไรที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นเพราะว่าทีม NKT คือหนึ่งในทีมที่เราเห็นศักยภาพมาแล้วเขาสามารถชนะ เหนือ Full Sense ไปได้อะไรพวกเนี้ยแต่เดี๋ยวผมวิเคราะห์อีกทีนึงหลังจาก พูดสกอร์ของทุกกลุ่มเสร็จแล้วกันนะครับ มาที่คู่ถัดไปครับ เป็นการเจอกันของ Boom Esports กับ e s r e Esport นะครับจากบังคลาเทศเนาะ 13-1 ฮะเละเทะเลยครับ คู่นี้ฮะคือกระทืบจมดินเลย คือไอแต้มเดียวที่ e s r e Esport มาได้เนี่ยคือเขาไปโยนนะ Boom Esports โยนให้นะ ที่เหลือคือ 13-1 คือแบบค่อนข้างชัดเจนเลยว่าต่อกรอะไรไม่ได้เลยครับ e s r e Esport เนี่ยคือตอนที่ผมดูนะ คือเขาก็เล่นมาตรฐานแต่มันชัดเจนว่าเขา เดินตาม meta ที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันพอสมควรเลย และมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมเกริ่นไว้เพราะว่าในคู่ถัดไปคือการเจอกันระหว่าง e s r e Esport ปะทะกับทีม NKT ดึงเข้า overtime ทีม NKT เกือบแพ้ฮะผมบอกเลยครับผมใช้คำว่าเกือบแพ้เลย เพราะว่ามันมีจังหวะที่ไปโยนหลายรอบมากเลยคุณ ผมไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่มีเดิมพันแล้วก็หรือเปล่า เพราะว่าทั้งสองทีมทีม NKT กับ s อ Esport เนี่ยไปต่อไม่ได้ละยังไงก็ถึงแม้ว่าชนะก็ไม่มีฝั่งไหนได้โอกาสไปต่อแล้ว แต่เกมต่อเข้า overtime ครับ มันหลุดอย่างเห็นได้ชัดเลย หลุดทั้ง 2 ทีมเลยครับ มันมีจังหวะแปลกๆเยอะมากที่ฮาสุดก็คือจังหวะที่ วิ่งเอากระสุนไปยัดเขานะฮะ แต่ลืม reload ปืนนะ แล้วโดนปืนสั้นสวนกลับคืนไปแล้วแบบดึงเข้า overtime ได้สำเร็จอ่ะ คือมันเป็นช่วงก่อนเข้า overtime อ่ะช่วงแบบช่วงราวสุดท้ายอ่ะเป็นฟอร์มที่ผมไม่คิดว่าทีม NKT จะตกต่ำได้ถึงขนาดนี้ เดี๋ยวเราเล่าอีกทีหนึ่งหลังจากจบเล่าสกอร์นะครับ มาที่คู่ถัดไปคู่สุดท้ายของกรุ๊ป C อันนี้คือคู่ตัดสินว่าใครจะได้ไปต่อใน ฐานะอันดับหนึ่งของกลุ่มนะครับ Boom Esports ปะทะกับ Soul Esports นะผลปรากฏออกมาว่าเป็น 13-6 ครับ คือคู่นี้ผมดูอยู่ก็แล้วบอกเลยว่า Boom Esports นี่ของจริงฮะในคู่นี้ Boom Esports รัดเล่นรัดกลุ่มมากเลย คือการเล่นของเขาอะเป๊ะมากๆครับ จังหวะของเขาเนี่ยคือสลับปรับเปลี่ยนพลิกแพลงได้ตลอดเวลา และไม่พลาดเลยครับ คือเล่นกันเข้าขาอย่างมากเลย ทางด้านของ Soul Esports มันมีหลายจังหวะเลยนะที่ Soul Esports ดูเหมือนจะได้เปรียบแต่ Boom Esports นะครับจังหวะของเขาเร็วกว่าจังหวะของเขาดีกว่าพลิกกลับมาแล้วก็เขาเรียกว่าขโมยรอบนั้นไปเลยอะหลายรอบมากครับนะแล้วก็เป็นอันดับหนึ่งของกลุ่ม C ที่เหมาะสมมากเลยครับ ผมค่อนข้างที่จะชอบสไตล์การเล่นของ Boom Esports เลยต้องรอจับตาดูเขาในรอบเพย์ออฟครับ มาที่กลุ่มสุดท้ายนั่นคือกลุ่ม D กลุ่มนี้นะครับผลก็ออกมาอย่างที่เราคาดหวังกันไว้ทีม Secret ใช่ไหม3-0 ครับนะแต่ผมบอกเลยมันมีแมตช์ที่พลิกอยู่นะ โอเคเรามาไล่กันเลย เริ่มที่คู่แรกครับโทดักปะทะกับ Ender Dragon นะครับ Ender Dragon สำหรับใครที่ไม่รู้ นี่คือทีมเรนนี่เก่านะ ก่อนที่เรนนี่จะไปโผล่ Talon Esports นะครับเรนนี่ได้อยู่กับ Ender Dragon เพื่อคัดเลือกมาแข่งขันทัวร์นี้ แต่พอข่าวมันออกมาว่าเรนนี่ไป Talon Esports ก็ไม่ได้มาแข่งใน Ender Dragon ต่อนะครับ คือ Ender Dragon เนี่ยมาแข่งแบบไม่เต็มทีม มาแข่งโดยที่ รูป ชุดทีมจากคัดเลือกและการแข่งขันในลีกเนี่ยคนละทีมกันนะผลปรากฏออกมาก็เป็น 13-10 ครับ Ender Dragon เอาชนะไปได้นะคู่ถัดไปครับนี่แหละฮะที่ถือว่าเดือดไม่แพ้กัน No Salary Peak จากอินเดียปะทะกับทีม Secret ไม่มีใครคาดคิดว่าแม่งจะ เดือดได้ขนาดนี้ สูสีได้ขนาดนี้สกอร์จบที่ 11-13 ครับ ทีม Secret เสียการควบคุมในแมตช์นี้นะครับ คือ No Salary Peak นำทีม Secret นะ เกมของ No Salary Peak เนี่ยมันชัดเจนมาก พวกเขาเล่นกันแบบเอาตายอ่ะ คือเล่นแบบไม่ คือเล่นแบบดับเครื่องชนครับ พวกเขารู้ตัวดีด้วยที่ดราม่าที่ผมเคยเกริ่นไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ ใครไม่รู้กลับไปย้อนดูได้ ที่ทำให้พวกเขาไม่มี องค์กรมาสนับสนุนเนี่ย นี่คือการแข่งขันที่จะต้องแจ้งเกิด และพวกเขาแจ้งเกิดให้เห็นจริงๆครับ เป็นเกมที่สนุกมาก ผมแนะนำอีกเกมหนึ่งเลยนะครับ นอกเหนือจากทีมแฟดปะทะกับอาร์ฟทีมนะ มาดูการแข่งขันของคู่ No Salary Peak ปะทะกับทีม Secret ได้ครับ สนุกมากๆครับแต่ก็ทีม Secret ครับเฉือนชนะไปได้นะ คือทีม Secret เป็นทีมที่ มีความนิ่งกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ คือทีม Secret เกมตามนะครับ แต่ก็กลับมาได้นะ เฉือนชนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะ No Salary Peak พลาดนิดเดียวครับนะที่ทำให้เสียแมตช์นี้ไป เป็นการแข่งขันที่สมน้ำสมเนื้อมากๆครับ มาที่คู่ต่อไปนะทีม Secret ปะทะกับโทดักอันนี้ ยับพอๆกับ Boom Esports ปะทะกับเอซีอีสปอร์ตเลยครับ คือเละเทะเลยครับ 13-1 ฮะ ไม่ต้องพูดอะไรมากความนะ ความต่างของทักษะการเล่นมันชัดเจนมากเลยนะครับคู่ถัดไป Ender Dragon ปะทะกับ No Salary Peak ครับ อย่างที่ผมเกริ่นไป Ender Dragon เนี่ยมันมาแบบไม่ครบทีมนะ และ No Salary Peak เราก็ดูฟอร์มการเล่นแล้ว ในตอนที่เจอทีม Secret คือโหดมากๆนะพอมาเจอกับ Ender Dragon ที่เป็นทีมที่หลังจากสูญเสียเรนนี่ไปก็คือมันก็ไม่มีคนประคับประคองทีมแล้วนะครับ ก็เลยโดนกระทืบเละเทะเหมือนกันนะครับ3-13 มาที่คู่ถัดไปครับ อันนี้คือ No Salary Peak ปะทะกับโทดักอันนี้คือเขาเรียกว่า ด้วยที่มันไม่มีโอกาสไปต่อแล้วนะครับ เพราะว่าทีม Secret เนี่ยชนะ ทีม No Salary Peak ไปแล้ว 1 แล้วก็ชนะ 2 ไปแล้ว คือ No Salary Peak เนี่ยโอกาสน้อยมากที่จะได้ไปต่อนะ ก็เลยเล่นออกมาแบบค่อนข้างผ่อนคลายอย่างเห็นได้ชัดในคู่นี้นะครับ ผมไปดูอยู่ ก็คือเล่นสมมาตรฐานนะ แล้วก็มาเลเซียนี่ก็คือมีการปล่อยของมาเยอะพอสมควรนะครับโทดักนะฮะ ก็จบที่ 13-8 แล้วก็คู่สุดท้ายของกรุ๊ป D นะครับเพื่อที่เป็นการเจอกันระหว่าง Ender Dragon กับทีม Secret นะ Ender Dragon ก็เล่นได้สูสีอยู่นะครับ แต่ทีม Secret รัดกุมมากๆครับมันมีหลายเกมหลายราวที่ทีม Secret เสก win ออกมานะครับ แล้วก็จบไปที่ 7-13 นะครับ เป็นทีม Secret ได้ไปในฐานะอันดับหนึ่งของกลุ่ม สรุปนะฮะ4ทีมที่ได้เข้า Play Off นะครับก็มี Five Gaming นะครับจากกลุ่ม A ทีม Fat จากกลุ่ม B Boom Esports จากกลุ่ม C แล้วก็ทีม Secret จากกลุ่ม D นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาช่วงวิเคราะห์กันนะครับ ผมจะวิเคราะห์อยู่ 2 เรื่องนะคือเรื่องของทีม NKT นะฮะ แล้วก็ 4 ทีมที่เหลืออยู่นะครับ โอกาสการชนะของ 4 ทีมนี้จะเป็นอย่างไร มาเริ่มที่ทีม NKT กันก่อนเลย ผมบอกเลยว่านี่คือฟอร์มที่แย่ที่สุด มันไม่ควรแย่ได้ขนาดนี้นะ เพราะว่าเราเห็นมาแล้วว่าใน ESL Clash of Nation ใช่ไหมตอนสมัยที่ Leaf ยังอยู่เขาเล่นมันมีการเล่นที่เสี่ยงนะคือสไตล์การเล่นเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงมากผมบอกเลย ทีม NKT ตอน ESL Clash of Nation กับตอนเนี้ยเล่นไม่ค่อยต่างกัน แต่สิ่งที่ต่างคือ execution แล้วก็ ความเข้ากันได้ครับ มันหายไปหมดเลย จังหวะหลายๆ จังหวะที่ทางด้านของทีม NKT เล่นเสี่ยง QQ ก็พุ่งเข้าไป QQ พยายามเล่นเสี่ยงๆเหมือนกับตอนที่พวกเขาเคยเล่นอยู่ แต่มันไม่ work เหมือนกับตอนที่พวกเขาเล่นกับ Full Sense หรือเล่นกับ Talon เลยแม้แต่นิดเดียว จังหวะของพวกเขาหลุดแบบเห็นได้ชัดมาก หลุดปลายแถวหลุดหัวแถว คนนึงไปไวเกิน คนนึงไปช้าเกิน หรือแม้กระทั่งหลุดแบบขำๆก็มีนะครับ มันมีแต่ win ที่แต่ แมตช์ที่เห็นได้ชัดสุด คือตอนที่เจอกับ s อ Esport ครับ แมตช์ที่มันเป็นแบบที่เรียกว่าภาพลักษณ์แย่มากQQ แบบวิ่งไปถือระเบิดแบบวิ่งเข้าไปทะลุ smoke แต่มือยังถือระเบิดอยู่อ่ะวิ่งเข้าไปยัดเขาแต่ถือระเบิดไปอ่ะมันมีจังหวะหลุดแบบเนี้ยเกิดขึ้นบ่อยมากครับ คือมันไม่ใช่ว่าสู้กับทีมระดับสูงไม่ได้นะ มันแตกต่างระหว่างสู้ไม่ได้กับเล่นพลาดเอง ที่ NKT เล่นพลาดเองบ่อยมากครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น หรือนี่เพราะว่าการที่ไม่มีโค้ช Leaf อยู่ ผมเคยวิเคราะห์ไปแล้วนะ เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่ทีม NKT ขาดโค้ช Leaf ไป แต่ผลลัพธ์ในการแข่งขันครั้งนี้ มันออกมาอย่างเนี้ย แสดงว่าทีม NKT ขาดโค้ช Leaf ไม่ได้ โอ้โห เละเทะมากครับทีม NKT ฮะ บอกเลยว่าจะต้องมีการพัฒนาหรือเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นภายในทีมแล้วตอนนี้ แล้วมันใกล้จะเริ่มแข่ง VCT Challenger แล้ว บอกเลยว่าเวลาน้อยมากฮะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ควรเกิดขึ้นนะ แต่พอมันเกิดขึ้นแล้ว มันกลายเป็นโจทย์ที่ยากมากสำหรับทีม NKT ในการที่จะต้องแก้ไขก่อนเข้าลีกครับในส่วนของโค้ช Leaf ผมบอกเลยว่าตอนเนี้ยเขาค่อนข้างมีมูลค่าพุ่งละ เพราะอย่างที่เกริ่นไปถ้าทีม NKT เล่นแย่ลงหลังจากที่โค้ช Leaf ออก มันมีความเชื่อมโยงที่สามารถพูดได้ว่าโค้ช Leaf เนี่ยมีส่วนมีผลกระทบกับ performance ของทีม NKT การที่ทีม NKT คว้าแชมป์2รายการติดได้นั้น อาจจะเพราะโค้ช Leaf ซึ่งมันมีมูลมากขึ้นหลังจากที่ผลลัพธ์มันออกมาเป็นอย่างนี้ ตอนเนี้ยโค้ช Leaf ถ้าสามารถเปลี่ยนแปลง MiTH ให้เป็นทีมที่ดียิ่งขึ้น ผมบอกเลยฮะ มูลค่าพุ่งทะยานฟูดเลย มันจะกลายเป็นว่า concern ของ MiTH คือจะต้องจ่ายเท่าไหร่เพื่อรั้งตัวไม่ให้ Leaf ไปทีมอื่นนะ หรือถ้า Leaf แบบว่า loyalty กับ MiTH นั้นนี่คือบอกเลยว่า once in a lifetime เป็นแบบว่าเป็นหนึ่งในทรัพยากรที่หาได้ยากมากๆ แต่ผมบอกเลยว่าข้อเสนอน่าจะหลักล้าน น่าจะเข้าหาตัว Leaf แน่ๆ ถ้าเกิดว่า Leaf สามารถทำผลงานกับ MiTH ได้ดี ไม่แน่เราอาจจะได้เห็น Leaf ไปโผล่ใน tier 1เร็วๆนี้ อะไรประมาณนี้ถ้าเกิดว่าเขาเปลี่ยน MiTH ให้ดีขึ้น นี่คือเคสของทีม NKT ครับนะสรุปอีกทีหนึ่งก็คือทีม NKT ผลลัพธ์มันออกมาอย่างนี้ก็ทำให้มูลค่าของทีม NKT อ่ะมันต่ำลงพอสมควรเลย เพราะว่ามันถูกตีความได้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นการเกือบแพ้ทีมจากบังคลาเทศแบบน่าเป็นห่วงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมูลค่าของโค้ช Leaf ก็เลยพุ่งทะยานขึ้นไปด้วย ต้องจับตามอง กับเส้นทางในอนาคตของทีม NKT ครับ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ถ้าไม่มีโค้ชคนใหม่มา ภาพลักษณ์ของพวกเขาใน VCT Challenger น่าเป็นห่วงมากนะ มีบทพิสูจน์ที่ต้องพิสูจน์เยอะเลย และผมรอที่จะเห็นแมตช์การแข่งขันระหว่างทีม NKT ปะทะกับ MiTH ไม่ไหวแล้ว เมื่อไหร่ VCT Challenger จะมาสักทีหนึ่งรอรับชมกันได้เลยครับ ผมบอกเลยว่าเป็นเรื่องมันเข้มข้นขึ้นไปอีกขั้นแล้วครับ โอเค มาที่ 4 ทีมที่เข้าสู่รอบเพลย์ออฟมาวิเคราะห์กันถึงโอกาสต่างๆนะ เริ่มที่ทีมแรกคือ Fast Gaming นะ Fast Gaming ของเรา Fast Gaming เนี่ย ผมมองว่ายังมีข้อด้อยที่ชัดเจน เป็นทีมที่เล่นตามมาตรฐานเล่นตามหลักทฤษฎี แต่ความพลิกแพลงของพวกเขายังไม่มีให้เห็น ในคู่ที่เจอกับ Oasis Gaming เขาก็เกือบแพ้เขาเล่นเกมตามนะ Fast Gaming มีข้อดีคือเขาสม่ำเสมอในการเล่นมากๆ แต่ความสม่ำเสมอนั้นถ้ามันอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าทีม Fat Boom Esports หรือทีม Secret ก็ยากที่จะชนะได้ครับใน Playoff ที่จะถึง และด้วยการแข่งขัน Playoff มันไม่มี lower bracket นะครับ เป็น best of three แพ้แล้วออกเลย เพราะฉะนั้นโอกาสแก้ตัวน้อยมากๆนะ Fast Gaming เนี่ยจะต้องเร่งหาวิธีในการหาจังหวะหาวิธีการเล่นที่พลิกแพลงได้มากขึ้น เพราะว่าความสม่ำเสมอมันเป็นข้อดีในการแข่งขันระยะยาว แต่ระยะสั้นอย่าง Predator League แบบเนี้ยบอกเลยว่ายากที่จะประสบความสำเร็จนั่นเอง มาที่ทีม Flash ทีม Flash เนี่ยผมบอกเลยว่าความโหดในฝั่งบุกเขาชัดเจน แต่ฝั่งกันคือสิ่งที่น่าเป็นห่วง ทีมแฟลชเป็นทีมที่เชื่ออีกฝั่งง่ายมาก คือถ้าอีกฝั่ง fake อะทีมแฟลชแม่งซื้อเลยแทบไม่คิดแบบคิด2คิด3ไม่คิด2 3ตลบครับ สมองแบบ1ขีดอะปึ๊กปั๊บเอ้ยมาแล้วปั๊บแล้ว rotate เลย มันมีหลายเกหลายครั้งตอนที่เจอกับอาร์ทีมที่โดนล่อซื้อ นั่นคือสาเหตุว่าทำไมในเกมฝั่งกันพวกเขาโดนกดไป 9-3 คือทีมแฟดอะซื้อกัน fake ของอาร์ทีมหมดเลยอะคือเล่นแบบถ้าพูดภาษาคือเล่น rank อะไม่ได้หมายถึงเล่น rank เล่นแย่เหมือนเล่น rank นะ แต่สไตล์การเล่นแบบเล่น rank ก็คือ fast rotate fast contact ต้องสู้ให้ไว ยัดให้ไว นั่นคือสิ่งที่ทีมแฟดเก่ง แต่ก็ถูกนำมาหลอกใช้ได้ง่าย ทีมแฟดจะต้องแก้ไขปัญหาจุดนี้ครับ นี่คือโจทย์สำคัญของทีมแฟดคือเกมบุกของพวกเขาแน่นมากๆเลย ไม่น่าเป็นห่วงเลย แม่นมากนิ่งมากไวมาก แต่เกมกันของพวกเขาอ่ะยังไม่มีมิติมากพอที่สามารถรับมือกับการบุกของทีมที่เล่นแบบมิติ เล่นแบบมีมิติได้นั่นเองนะแต่ถ้าทีมแฟดสามารถแก้ไขจุดนี้ได้เพิ่มเติมผมบอกเลยว่าเดือดแน่นอนในการแข่งขันเพลย์ออฟครับที่ถัดไปครับ Boom Esports Boom Esports ผมบอกเลยว่ามาตรฐานต้นกลางปลายแทบไม่มีจุดที่สามารถบอกได้ว่าเอ้ย Boom Esports เล่นแย่เขาแสดงศักยภาพออกมาได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นฝั่งบุกหรือฝั่งกันนะครับ คือผมหาที่แบบว่าถ้าจะติอ่ะผมต้องเก่งกว่าแบบมหาถ้าผมจะหาจุดติได้ผมจะต้องแบบเป็นนักวิเคราะห์ที่เก่งมากๆ แต่ผมไม่ได้เป็นนักวิเคราะห์ที่เก่งในระดับนั้น ผมหาจุดติของ Boom Esports ไม่ได้เลยครับ Boom Esports เป็นทีมที่ค่อนข้างไร้ที่ติ สิ่งเดียวที่ Boom Esports จะต้องระมัดระวังก็คือความนิ่งนั่นแหละครับ ก็คืออย่าให้ แรงกดดันอะไรเงี้ยส่งผลต่อประสิทธิภาพการเล่นของพวกเขา นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมพูดได้เกี่ยวกับ Boom Esports คือวิเคราะห์อะไรแทบไม่ได้เลยคือมันหาจุดที่มันชัดเจนเหมือนกับทีมแฟลชหรือ Fast Gaming ไม่ได้เลยครับนะเป็นทีมที่เสมอต้นเสมอปลายมากๆ และก็มาตรฐานพอสมควร สิ่งเดียวคือขอให้สม่ำเสมอจน การแข่งขันเพย์ออฟนั่นแหละครับนะนี่คือสิ่งที่ผมสามารถพูดได้กับ Boom Esports วันนี้ทีม Secret นะครับผมทีม Secret เนี่ยจุดหนึ่งที่มันชัดเจนเลยก็คือ NDG ยังดูไม่เข้ากับทีมสักเท่าไหร่ คือในแมตช์ No ผมยึดแมตช์ No Salary Pick เป็นหลักเลยนะครับทีม Secret เนี่ยมีปัญหาเรื่องการเล่นกับNDG อย่างมาก NDG นี่คือ underperform มาก ๆ เลยนะที่ชนะมาได้เพราะว่าการแก้เกมล้วนๆเลยทีม Secret เก่งเรื่องการแก้เกมครับ แต่ด้วยที่ roster มันเพิ่งปรับมาใหม่ NDG มาทันดัมเซปชัดเจนแล้วว่า NDG ยังหาจุดกับทีม Secret ไม่เจอ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการแข่งขันรอบ Playoff เนี่ยการบ้านของทีม Secret มีแค่จุดเดียวเลยคือ ใช้งาน NDG ยังไง ให้ประสบความสำเร็จมากกว่านี้ เพราะตอนนี้ NDG underutilize ในทีมพอสมควรนะแต่ความเก่งกาจในเรื่องของการแก้เกมของทีม Secret ก็ยังเป็นจุดหนึ่งที่น่าจะพาพวกเขาถ้าไม่ เขาเรียกว่าถ้าไม่แชมป์ก็เข้ารอบชิงนะครับค่อนข้างมั่นใจเลยว่ามีโอกาสสูงที่เราจะเห็นทีม Secret ในรอบชิงนะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับ NDG ด้วยว่าจะสามารถเข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้ดีมากกว่านี้หรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ NDG ดูเป็นปัญหาหลักอยู่นะครับสำหรับทีม Secret ก็ไม่แปลกเพราะว่าเพิ่งเข้ามาใหม่นั่นเอง ก็สรุปประมาณนี้นะครับผมนะก็คือ ทีมตัวเต็งก็ยังเป็นทีมตัวเต็งนะคือทีม Secret นะครับที่ผมให้ว่าจะเข้ารอบชิง แต่แชมป์หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ทีม เดี๋ยวผมขอดูตารางเดี๋ยวเอาตารางขึ้นก่อนว่าใครเจอกับใครนะ Playoff นะครับ Playoff จะเป็นการเจอกันระหว่าง Fast Gaming ปะทะ Boom Esport แล้วก็ทีม Flash ปะทะกับทีม Secret Fast Gaming อย่างที่คุยกันไปครับ ก็คือเป็นทีมที่มี การเล่นที่มีรูปแบบชัดเจน แต่ผมให้ Boom Esport เพราะผมคิดว่า Boom Esport เนี่ยครบเครื่องมากกว่านะครับผมมีโอกาสสูงที่จะได้เห็น Boom Esport ไปในรอบ Grand Final นะแต่ Fast Gaming ก็ไม่ธรรมดา และยิ่งเป็นการแข่งขันแบบ Best of 3 ทีมไหนที่มีรูปแบบแผนและก็มีการฝึกแผนมาดีกว่าเนี่ยก็มีโอกาสชนะมากกว่านะครับนั่นคือสาเหตุหนึ่งว่าทำไมเกม Valorant ชอบแข่งแบบโบ3กันและถ้าใครที่ดู Watch Party เมื่อวาน ก็จะเห็นผมบ่นว่าทำไมเป็นแข่งโบ1อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เข้าใจได้นะฮะเพราะว่าโบ1มันพิสูจน์เรื่องความแข็งแกร่งได้ยากนั่นเอง แต่พอเป็นโบ3เนี่ย Fast Gaming อาจจะ เข้าทางแต่ Boom Esport น่าจะนิ่งกว่า แล้วก็เข้าสู่รอบ Grand Final คู่ทีมแฟบปะทะทีม Secret อันเนี้ยบอกยากบอกยาก ไม่คิดว่าจะบอกยากนะ แต่บอกยากจริงๆ เพราะว่า performance ของทีมแฟตเนี่ยคือเกมบุกเขารุนแรงมากนะแต่ทีม Secret ก็แก้เกมเก่ง แต่ทีม Secret ยังมีปัญหาเรื่องผู้เล่นที่ยังไม่เข้าขากันคือ NDG มันมีแล้วตอน ใน ความซวยของทีม Secret คือมันมีแมตช์ให้ลอง NDG แค่แมตช์เดียว นอกนั้นคือ stomp หมดเลย นอกนั้นคือแทบจะไม่มี แมตช์ที่สามารถเอาไปต่อยอดข้อมูลได้ มีแค่แมตช์เดียวคือตอนที่เจอกับ No Salary Peak และ NDG เริ่มแย่ ก็เลยไม่รู้ว่าจะแก้ไขปัญหาจุดนั้นได้ทันหรือเปล่าตอนเจอกับทีมแฟตแต่ถ้าทีม Secret ในการแข่งขันแบบ BO3 ผมให้ทีม Secret ไว้ก่อน ผมให้ทีม Secret ไป Grand Final เพราะว่าทีม Secret แก้เกมเก่งเขามีทรัพยากรมากกว่าเขามีประสบการณ์ในการแข่งขันลีกมากกว่า เขารู้วิธีการรับมือเขารู้วิธีการแก้เกม เพราะฉะนั้นเนี่ยทีมแฟตอาจจะตกที่นั่งลำบากในเกม 2 ถ้าเกมแรกทีมแฟตอาจจะแบบบุกแรงทะลวงแรงเพื่อพังทลายแต่ขวัญกำลังใจทีม Secret ซึ่งก็มีโอกาสสูงที่ทีมแฟตจะชนะใน map แรก แต่ map 2 map 3 หลังจากที่ทีม Secret เรียนรู้ทีมแฟตแล้วผมค่อนข้างมั่นใจว่าทีม Secret จะแก้เกมและกลับมาชนะได้และเข้าสู่รอบ Grand Final นะครับ ก็จะประมาณนี้นะผมให้ Boom Esports เข้า Grand Final แล้วก็ทีม Secret เข้า Grand Final นะแต่ก็ 50-50 นะสำหรับคู่ทีมแฟตกับทีม Secret ขึ้นอยู่กับว่า จุดอ่อนของ DNDG ด้วยว่าจะแก้ทันหรือเปล่า ต้องดูกันครับผมนะก็ประมาณนี้ครับสำหรับการวิเคราะห์ของผมนะ ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมนะครับ ต้องขออภัยคลิปนี้มันอาจจะดูตะกุกตะกักนิดนึงเพราะว่าคือพูดสดด้นสดเลยนะครับ โดยที่ถ้าให้เขียนสคริปต์มันอาจจะใช้เวลามากเกินไปนะ เพราะว่า ช่วงเวลาตารางการแข่งขันมันกระชั้นชิดเกินไปนะครับ ก็เลยต้องรีบปั่นออกมาก่อนแล้วกัน ต้องขออภัยถ้าเกิดว่ามันไม่ไกลอรรถรสอาจจะไม่เท่ากับคลิปก่อนหน้าที่มีการวางสคริปต์นะครับ ขออภัยลุงณที่นี้เลยแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ผม PCFX นะครับ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ